ชีวิตเราถ้ามันจะไม่เหมือนใคร แต่ถ้ามันไปได้ ก็ไปเถอะโยม เห็นภาพเจ้าหนูน้อยนี่ปั่นจักรยานไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย ตัวยังเล็ก แต่ไปได้นะ ไปได้ก็ไปเถอะ บุญทำกรรมแต่งมาไม่เหมือนกัน นะบุญทำกรรมแต่งมารูปร่างผิวพรรณหน้าตา สถานะครอบครัวภูมิภาคอาหารการกิน การงานทุกอย่างไม่เหมือนกัน ถึงมันจะไม่เหมือนเขา แต่ถ้ามันไปได้ไม่เหมือนใคร แต่มันไปได้ก็ไปเถอะ แต่ขอให้เหมือนพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้อยู่ในศีลในธรรมนะ มีสัมมาทิฏฐินะ เห็นถูกเห็นตรงเห็นชอบนะ ถึงอาชีพการงานมันจะไม่เหมือนเขา เขาหัวเราะเยาะเรา นะว่าบุญทำกรรมแต่งของคุณมาไม่ดีเลยนะ ผิวพรรณหน้าตาก็ไม่ดี การงานก็ดูไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา แต่ถ้ามันเหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสิ่งที่เรากำลังคิดกำลังพูดกำลังทำ มันอยู่ในศีลในธรรม ก็ดีแล้ว นะไม่ได้อยู่ในอกุศลกรรมบท10ก็ดีแล้ว มันอยู่ในกุศลกรรมบท10นะก็ดีแล้ว นะเราไม่ผิดในกุศลกรรมบท10แล้วก็ไม่ทำอกุศลกรรมบท10ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดโลภโกรธหลงเนี่ย10อย่างนี้เราไม่เข้าไปแตะ เท่านั้นแหละ แต่ถึงชีวิตรูปแบบการทำงานจะไม่เหมือนใครแต่มันไปได้ก็ไปเถอะ นะโยมนะขอให้เจริญเจริญทุกๆท่าน